โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ skill ติดคินะครับนะน่าจะมีอาชีพเดียวนี้นะครับที่เป็นสายกายภาพแล้ว แล้วมันติดคิอ๋อมีอีกอันนึงก็เป็นสไนนะครับเนาะคล้ายๆกันนะครับแต่ แต่ที่ผมจะมาเล่นนี้มันจะไม่หาผลคินะครับนะผลคิมันก็หาจาก rune เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ภายหลังแล้วกันนะครับเหลืออีกสาม สามนาที นะผมก็จะไปล่ามินิดูนะครับว่าอันนี้คือ ผมอยากลองเฉยๆนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับ มีมีตังอยู่ สองพัน เอ็ม นะครับถ้าโหดมากผมก็จะปรับเป็นอาวุธเป็นบวกสิบห้า อันนี้ก็บวกสิบสอง สองวกสอง สอง สองข้าง ก็น่าจะ ฟูลแล้วนะครับน่าจะพอนะ สองพัน เอ็ม นะครับ สาย skill ติดคินะครับน่าจะมีสไนกับ อาชีพนี้นะครับอาชีพแมวนะครับแต่สไนมันไม่ต้องใช้ rune นะครับแต่แมวเพื่อนๆต้องใช้ rune นะครับ นะ เลือด เลือดผมเดี๋ยวผม buff ก่อนอ่า buff เลือดอยู่ หนึ่งจุด M กว่านะครับเลือดผม M กว่านะครับ เอ ที เค หมื่นสองนะครับเลือด M กว่านะครับ อาชีพนี้ยิ่งเลือดแรง ยิ่งแรงตามเลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอัพ rune แล้วกัน ว่า อัพ rune ตรงไหนนะครับมันจะทำให้เราเมื่อเลือดเราเยอะมันก็จะแรงขึ้นนะครับ อันนี้เอาให้เห็นเลยนะครับแบบ แบบให้เห็นเลยนะครับว่า ไอ ของไม่ได้ฟูลนะครับของแบบทำบ้านๆบ้านๆธรรมดาเนี่ยครับของแบบบ้านๆเลยนะครับ มาแมตช์นี้เลือดผมเท่าไหร่เนี่ย มาแมตช์นี้เลือด <laughs> โอ้โห หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นะครับ น่าจะโหดมากนะครับ ตัวนี้ แพ้ธาตุไฟนะครับให้เพื่อนๆกดไอผมลืมบอกนะครับอาชีพแมวกดธาตุได้นะครับให้กดธาตุไฟอ่าเลือดมันจะได้ไม่รีนะครับ กดธาตุแล้วอย่าลืมกดธาตุอื่นด้วยนะครับไม่งั้นไปตีตัวอื่นเบานะครับ นะ อีกนาทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูนะครับว่า จะผ่านตัวนี้ไปได้ไหมถ้าผ่านตัวนี้ไปได้สบายเลยนะครับล่าทั้งกระดานได้เลยนะครับ มินินะ กดธาตุไฟนะครับ ไป หาก่อนนะครับ เจอแล้วครับ โอ้โห มีคนมาแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเราต้องไปตัวอื่นนะมีคนมาละ เหมือนรู้นะครับเนี่ย <laughs> เหมือนรู้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตัวนี้เพื่อนๆต้องกดธาตุลมนะ เดี๋ยวผมหาก่อน ตายยัง ยังนะครับ อ๋อเจอแล้ว ปล่อย skill ไอ้ลงพื้นนะครับ อ่ะ คิเท่าไหร่เนี่ย คิ คิยี่สิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ คิ คิอยู่ ยี่สิบเก้า เอ็ม เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย แรงนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โล่งนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ มินิคนยังล่านะครับ มินิคนยังล่านะ ไป ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นธาตุดินนะครับ ให้กดธาตุดิน กดธาตุดิน อ่า เมื่อเพื่อนๆได้กดธาตุแล้ว ก็ต้องกดธาตุนะครับ ไม่งั้นมันจะตีตัวอื่นเบานะครับ เพราะว่า แมวมันตีเป็นธาตุนะครับเพื่อนๆ แมวมันตีเป็นธาตุนะครับ อ่า เจอแล้ว กดบัฟหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ วางบอมบาซูก้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอัพ นะครับ ก็ damage อยู่ที่ สิบ เอ็ม โอ้โห ดู ด้วย มินิตัวนี้สไลด์นะครับ ดูเลือดผมลดนะครับ เอ็ดเดียวนะครับ <laughs> โอ้โห ยืนมันมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูเลือดผมลงอิดเดียวอะครับ นะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีคนไปนะครับ เราต้องไปตัวนี้ เฮ้ย ขายดีไหมครับ <laughs> ถ้าอาวุธบวกสิบห้าแล้วก็ประดับบวกสิบห้านี่ผมบอกเลยว่า น่าจะสุดมากนะครับ ตัวนี้รูนรูนสวยนะครับ ตัวเนี้ยรูนสวยนะครับ ผมบอกไว้เลย รูนสวยมาก สนใจไปดูในเพจได้นะครับ เอ้ย เกือบเลย เกือบเลย มาแล้วครับ มาละ มาแล้ว วางปืนบอมบาซูก้ารอเลยนะครับ อ่า ดูครับ ดูบอมบาซูก้ายิงนะครับ ป๊อก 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 <laughs> ตีไวมากเลยนะครับ อันนี้คือของแบบธรรมดาเลยนะครับ เป็นอาชีพที่ของน้อยแล้วตี ตีแรงนะครับเพื่อนๆ วางบอมบาซูก้าก่อน อ่า มันจะได้ช่วยให้เราตีไวขึ้นนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ สเลก็สเลแหละครับเพื่อนๆจังหวะนี้นะครับ เย็ดเค <laughs> โหดจัดนะครับ เฮ้ย ทำไมมันโหดอย่างนี้ เลือดเยอะอึด damage แรงนะครับ โอ้โห อาชีพ อาชีพนี้มันสุดมากนะครับ ตัวนี้เราต้องไปกดเป็นธาตุ เฮ้ย เมื่อกี้ผมลืมกดธาตุไฟ ขนาดลืมกดธาตุไฟยังแรงขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมไปตีตัวไอ้นั่นมันเป็นธาตุลมอ่ะ เอ้ย มันเป็นธาตุ ผมกดธาตุดินไปอะครับ เจอไหมครับเนี่ย โอ้ น่าจะเสร็จ Slayer แล้วนะครับ เฮ้ย ยัง ยังนะครับ ยัง ยังนะครับ ดูครับ ดู ตัวนี้ผมฆ่าแป๊บเดียวนะครับ โอ้โห อะไรจะมันขนาดนี้นะครับ อันนี้ เออ ผมลืมกดธาตุอีกแล้ว <laughs> เผลอนะครับ เผลอนะ โอ้ย วิ่งไวจัดนะครับ ผมมีรูนนะครับ เมื่อเราฆ่าศัตรูเราจะได้วิ่งไวเพิ่มมานะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เหลืออีกไหม น่าจะหมดแล้วแหละ อ่า น่าจะหมดแล้ว มันมากครับ เพื่อนๆเห็นไหม damage นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าผมจัดของ เฮ้ย ผมว่าผมน่าจะจัดของ หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อไปจัดของเองก็ได้นะครับ เงิน สองพัน เอ็ม นะครับ ใครที่สนใจไปดูในเพจได้นะครับ หัวใจหลักของสายคินะครับ ของสาย skill คินะครับ คือ rune นะครับ เพื่อนๆต้องหาให้ได้นะครับ นี่ rune ตัวนี้นะครับ แถวสามนะครับ นะ แถวแรก มันจะเป็น skill นะครับ นี่ครับ อัตราที่มันติดนะครับ สองแถวบนนะครับ อัตราที่ติดนะครับ อัตราไออันที่สามเนี่ย มันจะเป็นแครอทเรากับหมูป่าวิ่งออกไปอ่ะ มันจะทำให้ติดคินะครับ แล้วก็เพื่อนประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ rune ที่เหลือนะครับ เพื่อนๆก็ cap ตามผมเลยนะครับ อ่า คือ rune สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกไปเลย status ที่ผมอัพนะครับ ผมจะอัพเป็นใน วิทนำนะครับ แล้วก็ Dex ลงมานะครับ แล้วก็ เอ จี ไอ ทำไมถึงอัพ เอ จี ไอ นะครับ เพราะว่ามันจะมี มันจะเพิ่มโอกาสให้มันติดคินะครับ เอ จี ไอ นะ ถ้า แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี rune คิ เพื่อนๆก็อัพแค่ Dex กับวิทที่เหลือลงอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม้แมวนะครับนะทุกๆบวกหนึ่งมันจะทำให้แครอทกับหมูป่าแรงขึ้นนะครับถ้าบวกสิบห้าก็เพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนของโบราณผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ นะ เสื้อใส่เป็นตัวนี้นะครับ อ่านี่คือเสื้อนะครับอันนี้คือการ์ด การ์ดที่ใส่นะครับ ใบนี้นะครับ นี่ใบนี้นะครับ ได้ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าเป็นใบนี้ครับ นี่ใบนี้ เห็นไหม ผมจะเนี่ยใบนี้ครับ เนี่ยรูปเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวมังกรสีฟ้านี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือรองเท้ามันจะเพิ่มอีกสิบนะครับ <coughs> หาออฟเลือดนะครับอันดับแรกเพื่อนๆหาออฟเลือดเลยนะครับเนี่ยออฟเลือดเจ็ด ออฟเลือดแปดออฟเลือดแปดนะครับออฟเลือดจะแรงกว่า ไอ เอ็น ซี นะครับ นะสำหรับสายแมวนะครับ ใช้จอเกาะด้วยนะครับถ้าใครมีหมวกตัวนี้ก็ดีนะครับเราจะได้จอเกาะจอเกาะผมเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จอหาในนี้ก็ได้นะครับในนี้ก็น่าจะเพิ่มไปอีกสิบสองนะครับ อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูนนะครับรูนที่เพิ่ม ให้ไอ รูนที่เพิ่ม ไอเมื่อเราเลือดเยอะ damage เราก็จะแรงนะครับเป็นรูนตัวนี้นะครับ อ่าแล้วผมจะบอก นี่เป็นรูนตัวนี้นะครับ นี่เป็นรูนตัวนี้นะครับอ่ามีทั้งหมดหกจุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะคิดเปอร์เซ็นต์ damage คิดเปอร์เซ็นต์จากเลือดนะครับหกจุด up ไปเลยนะครับ นะ ส่วนอาชีพไอ้ส่วนในบอมบาซูก้าเดี๋ยวผมจะลองลองโชว์ให้ดูนะครับ นี่วางตรงนี้ปุ้มมันก็จะยิงนะครับ เห็นไหมมันก็จะยิงเห็นมันแรงนะครับเนี่ย มันก็จะยิงให้เราเพิ่มเพิ่มให้เราขึ้นไปอีกนะครับมันจะ skill มันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไป up นะครับ มันมีทั้งหมดห้าจุดนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆก็ลองหา up ดูนะครับ เนี่ย หาหา up ให้ครบนะครับเพื่อนๆมันน่าจะมีทั้งหมดห้าหรือเปล่า เพื่อนก็ไปหาดูนะครับหรือว่ามีอันเดียวผมลืมแล้วอ๋อมีห้าจริงๆนะครับนี่ เนี่ยไล่หาดูนะครับ ไล่อัพให้ครบนะครับอันนี้คือ เหรียญเหรียญของผมมันครบแล้วนะครับผมก็เลยกดทีเดียวนี่นะครับจบเลยนะครับ เหรียญมันเกินไปแล้ว นะครับ ประมาณนั้นนะครับ skill นะครับ อันนี้เป็น skill นะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็น skill ที่อัพนะครับ skill นี้ดีมากเลยนะครับ อัพเต็มห้านะครับ เราจะได้จากแมวเห็นไหมครับ แมวรับจ้างอ่ะ เราจะได้ เอช พี เพิ่มตัวละห้านะครับ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวผมจะกดออกออกทีมนะครับ ว่าเลือดผมจะหายไปเท่าไหร่ เลือดมี สิบเอ็ด เอ็ม เอ้ย มี หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ผมออกปุ๊บ หายเลยนะครับ เหลือ หายไป หนึ่งแสนนะครับ เลือด โอ้โห หายไปเยอะอยู่นะครับเนี่ย เพื่อนๆต้องไปจ้างแมวแล้วก็สร้างตี้นะครับ เลือดเราถึงจะเพิ่มมาเป็น เพิ่มมาอีกหนึ่งแสนนะ ประมาณนั้นนะครับ skill นั้นดีมากนะครับ นะ skill นี้ดีมากนะครับ
นี่อันนี้
ต่อมานะครับ อันนี้น่าจะเป็น class class สี่หรือเปล่า class class สองเนาะ นี่นะครับ อ่าเพื่อนๆหัวใจหลักเราคือ skill นี้นะครับ นะ จะทำให้แรงนะครับ เพื่อนๆต้องมาอัพตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องอัพเต็ม ยี่สิบ นะครับ เพราะว่ามันจะสร้าง damage จากเลือดนะครับ ไม่อัพ skill นี้ อัพแต่ rune ไม่อัพ skill <laughs> เพื่อนๆไม่แรงนะครับนะ มันแรงกับ skill นี้แล้วก็ rune combo กันนะครับ อย่าลืมมาอัพนะครับ เต็ม ยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูป่านะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคลาสสี่ของผมนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะครับคลาสสี่ ใช้แต่ class class สามนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ